ขึ้น โอ้ เลือดออก
ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ขาเป็นตะคริวช่วยด้วยพี่เฟิร์ส
เร็วๆรีบไปช่วยเร็ว
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
มาเร็วพี่แสง โอ้ยทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทะเลเชียงใหม่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแดดแรงมากเลยอะ
มาทำไมเนี่ยจะจำหมดแล้วเนี่ยดูสิ
ดำเหรอโอ้โหดูป้องกันขนาดนี้ไม่ดำหรอกค่ะ
ก็ดูแดดสิแรงขนาดนี้แว่นตาก็
โอ้แดดแรงมากเลยนี่ทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาพี่แสงมาว่ายน้ำเพราะพี่แสงนะคะเป็นคนที่กลัวน้ำมาก
ดูสิน้ำก็ลึกแล้วพี่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แสงก็ทำตามกุ๊กกุ๊กนะคะ
ทำยังไงอ่ะ
อ่ะอันดับแรกนะคะเราต้องทำสมาธิไปเดี๋ยวไปทำสมาธิตรงนู้นไป
มันจะเล่นเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้มานี่เลย นี่พี่แสงนั่งลงนั่งลง นี่ อ่ะ นั่งลงแล้วก็ทำสมาธินะคะสูดหายใจเข้า ใครตดหรือเปล่า ไม่มีเนาะกลิ่นต้นไม้แล้วก็หายใจออก โอเค หายใจเข้าแล้วเรานะคะทำสมาธิแล้วค่อยไปวอร์มร่างกายนะคะทุกคนเราอ่ะจะได้ไม่จมน้ำไม่เป็นตะคริว
โอเคโอเครีบๆเลยรีบๆ
นั่งสมาธิห้านาที
วอร์มทำไมให้เสียเวลาไปเล่นน้ำดีกว่า
โอ้ยน้ำทิ่มตุด เฮ้ย พี่แสงหายไปไหนอะ พี่แสง
ไปแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
ไปไปไหน
ไปเล่นน้ำไม่รอพี่กุ๊กกุ๊กแล้ว
เฮ้ยแล้วที่นี่มันกว้างขวางขวางขนาดนี้แล้วเราจะเจอพี่แสงได้ไงอะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยพี่แสงว่ายน้ำไม่เป็นด้วยยังจะซ่าอีกนะ ไงดีไปทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดีงั้นไปทาง
ซ้ายสิพี่กุ๊กกุ๊ก
ซ้ายโอเคไป
A few moments later.
เล่นคนเดียวดีกว่า ไม่ไม่ต้องมาวุ่นวายชอบบ่นตลอดเลย
ไปแล้วไปเลย
เฮ้ยปลาพยูนเกยตื้น
เฮ้ยไม่ใช่ตอนเนี้ยเรากำลังตามหาพี่แสงอยู่อ่ะทุกคนพี่แสงไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้เห็นใครไม่รู้หลังดำๆไวๆไปทางนู้นน่ะ
หลังดำๆเหรอ
เออ ชุดดำหรือเปล่าพี่แสงอ่ะ
พี่แสงใส่ชุดดำแล้วก็กางเกงขาสั้นค่ะ
น่าจะใช่แล้วล่ะเห็นไปทางนู้นไวๆนู้นน่ะ
โอเค
พี่โก้ตรงนั้นน้ำลึกหรือเปล่า น่ะ เร็วๆ เฮ้ยน้ำตกน้ำตกอันตรายเร็วๆเกาะเกาะเกาะเร็ว เกาะเร็ว น้ำลึกหรือเปล่าพี่กุ๊กกุ๊ก เร็วเร็วขึ้นมาพี่กุ๊กกุ๊กขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เร็วเร็วเร็วเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
มันลึกมาก ขึ้น โอ้
จะแม่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไงดีเนี่ยเฮ้ย พี่กุ๊กกุ๊กสลบไปแล้วทุกคนอ้าวไม่สลบเหรอ เป็นอะไรบ้างพี่กุ๊กกุ๊ก
เลือดออก
ใช่เหรอ จะแม่เหรอ เป็นไงบ้างพี่กุ๊กกุ๊ก ปากกระแทกกันเนี่ยดีเนี่ย นะแข็งนะเนี่ยแต่ตรงนี้อ่อนไง แสดงว่า ไม่ควรกระโดดขึ้นใส่ห่วงยางพี่กุ๊กกุ๊กนะ ปากแตกเลยเหรอ ฟันฟันมันกระทบกับเหงือกใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเลือดนะน่ะ นี่ แดงๆอ่ะ เออ แดงเลยอ่ะ
ไปที่กระเป๋ามัน
และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พี่กุ๊กกุ๊กได้รับบาดเจ็บตรงปาก อาจจะเกิดจาก เรื่องเร้นลับก็เป็นได้ ไม่ใช่มันไม่ได้เร้นลับเลยล่ะไอ้เนี่ยมันแข็งเนี่ย โดดไม่ดูตามมาตาเรือน่ะ
A few moments later.
ขาเป็นตะคริวช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรพี่กุ๊ก
พี่แสงไปไหนเนี่ยโอ๊ย
ปากก็แตกด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้เลือดยังไม่ออกเลยนี่
นั่นน่ะสิใส่กระแทกแรงอะพี่กุ๊ก เฮ้ยตรงนู้นน่ะอะไรอะ
เฮ้ย
ดูน่ะน่ะน่ะ
เฮ้ยนั่นมันพี่แสง
เร็วๆรีบไปช่วยเร็ว พี่กุ๊กว่ายไปเลยเร็วๆว่ายไปเลย ว่ายไปเลยพี่กุ๊กว่ายไปเลย เร็วๆลากขึ้นฝั่งเร็วลากขึ้นฝั่ง
มาแล้วพี่แสง โอ้ โอ้ยหนักหนัก โอ้
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนพักก่อน
โอ้
ช้างทับ
สรุปเป็นอะไรน่ะ
พี่แสงเป็นอะไรเนี่ย
ตะคริวกินขาลงไปเล่นน้ำแล้ว
เอ้า
มันก็ว่ายน้ำไม่ได้เลยโอ้ยปวดไปหมด
เห็นไหมกุ๊กกุ๊กบอกแล้วว่าก่อนจะลงน้ำเราต้องเอ็กซ์ไซส์ก่อนเราต้องออกกำลังกายสูดหายใจเข้าลึกๆ
ก็มันเสียเวลา
โอ้ยดีนะเนี่ยที่พี่แสงอ่ะไม่จมน้ำตาย
เอ๊ะ ทำไมปากบวมเนี่ยกับโดนอะไรโดนใครต่อยมา มีเลือดด้วยอ่ะ
ก็ลูกแก้วมันก็แทกกับไอ้นั่นห่วงยางอ่ะ
พูดอะไรนะ
กระแทกกับห่วงยาง
ฮะ
กระแทกกับห่วงยาง
ไปเล่นที่ไหน
ก็ตามพี่แสงนั่นแหละกูกูไม่ระวังเองอ่ะความจริงที่เนี่ยเขาก็มีพี่ security guard นะคะ แต่พี่แสงอ่ะงอแงเอง
ไม่ได้งอแงนะก็กุ๊กกุ๊กช้าเองอะมัวแต่วอร์มอะไรก็ไม่รู้
โอ้มามาดูเด้
ช่วยด้วยช่วยมีพยูนเกยตื้นสองตัว
โอ๊ย จะไปว่ายน้ำลดน้ำหนักแล้ว ลุกแล้วไปทำแผลที่ปากก่อน
สรุปใครเจ็บกันเนี่ย